คลิปแนะนำมีดเส้นนะคะ วันนี้ก็จะเป็นมีดแบบเส้นสองขนาดนะคะ เป็นใบมีดแบบเส้นใบมีดกว้าง เจ็ดจุดห้า เซนกับ แปดจุดห้า เซนนะคะ มีดเส้นร้านเราก็มีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะคะ วันนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่สองไซส์ ตัวนี้ขนาดของเส้นจะอยู่ที่ สี่คูณสี่ มิลทั้งสองอันเลยนะคะ มีดเส้นก็สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คม ขนาดของเส้นสั่งได้ตั้งแต่ สองคูณสอง มิลขึ้นไปนะคะ ตัวงานของเราเป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสแท้นะคะ รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมเนาะ ตัวเล็กนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์อ่าเป็นหน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้แบบเส้น ขนาดเส้น สี่คูณสี่ มิลทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้กินกับใส่กระเพาะปลาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์เผือกนะคะ เป็นเผือกแบบแท่งๆ ทำเผือกแท่งกรอบนะคะ ขนาดความยาวของตัวไม้ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็เรียกว่ามีดเส้นใบมีดกว้าง แปดจุดห้า เซนหนึ่งคม ส่วนตัวนี้ก็เป็นมีดเส้นใบมีดกว้าง เจ็ด เซนหนึ่งคม ขนาดเส้น สี่คูณสี่ มิลทั้งสองอันเลย โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แนะนำมีดเส้นเนาะ อ่าลืมบอกลูกค้าไปค่ะ มีดเส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นใบมีดสแตนเลสตรงนี้สามารถถอดลับคมใหม่ได้นะคะ แต่ว่าส่วนที่เป็นซี่ๆตรงนี้ถ้ามันทื่อหรือมันหัก ก็สามารถส่งกลับมาให้ทางเรานะคะ อ่า ใส่ซี่ฟันใหม่ได้เนาะ มันจะมีด้วยกันอยู่สองส่วนนะคะ มีดเส้นมันจะเป็นงานคนละชิ้นส่วนกันนะคะ แยกชิ้นส่วนกันสองส่วนเลย คือเราเอามาประกบเข้าด้วยกันนะคะ ค่ะ สำหรับมีดเส้นก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ